แตกง่ายนะ
ว้าเปล่า
ไอ้ปอบเพื่อนเลยนะอย่าลืมไอ้เชี่ยไอ้ไนท์ว่ะ ไอ้พีทมันร้องไห้เหรอวะเวนเอ้ย นี่กันเชี่ยลูกตาตัวเองจริง
ไม่มีชิวเลยนะ
สวัสดีเพื่อน อร่อยไหมเออจะสิ้นใจ
เฮ้ยอย่าลาดเลย
ใครวะ
นั้นไม่มีเกาะ
โหเชี่ยมันกอดกอดทองอ่ะอ๋อ
กอดทอง
อันไหน
มาแล้ว
กลับเข้ามาในบ้าน
มันมาฟาร์มมั้ยเนี่ย อืมอืมกำลังไปกำลังไป แต่มันมาฟาร์มของเราอ่ะเราเราสามารถไปขี่คอมันได้นะ ยกตัวอย่างเช่นแบบนี้
เกาะม่วง
เนื้อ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 เวทเนื้อเวทเนื้อเวทเนื้อวันเอชพีวันเอชพีวันเอชพี
ใหม่ตีมันนะ
มามาไม่ตีเดียวกันตีเดียวกัน
คริปโตเจ็บมากเออ
ไอเฟีย มันอยู่ตรง W ที่ชอบเล่น
ซ้ำคริปโตให้หน่อยซ้ำคริปโตให้หน่อย
เจ็บครับ โอ้ยเชี่ยใหม่ตี
ตีเดียวกัน
ไม่ไม่คน
เฟียมีวับปะ
กดไม่ทัน ช้ามากเลยอะเวท นี่นี่โรบ้า ไม่ใช่เวทขึ้นไปแล้ว
ตัว เฮ้ยมันทำไมมันถึงยิงเหินบ้านวะในบ้านจะมีคนน่าระวังด้วย
เออ เชี่ย เชี่ยตรงนี้ก็มีอ่ะ
เฮ้ยเวทเวทเวทเอาเวทดิเออ หมดแล้วเหรอหรืออะไร
อยู่ในบ้าน
โอ้ยยายยาย
เก็บของเลย
กดยาแป๊บ
แตกก็แตก
กดยาแป๊บ
ไม่เนียนอ่ะ
เฮ้ยในบ้านตัวสุดท้าย ออกมาแล้ว ไอ้เหี้ย Prowler มันยิงแบบ จับดีว่ะ ไปดิ ไอ้เชี่ยติดอีก
เหมือนจะฟาร์มของอยู่อยู่ข้างใต้บ้านอยู่ข้างใต้บ้าน ตัวเนี้ย สวย
อุ้ย
ขอนะตัวเนี้ย
อ๋อ อย่า finish มันนะจริงๆยิงเอาซ้ำก่อนดีกว่า
มาละ
อยู่อยู่ฟ้าอยู่ฟ้า
เอาไหนวะ
ในบ้าน น็อกช็อก
น็อก
ไอ้เหี้ยยิงแบบ คือหลังๆแม่ง Prowler ยิงไม่ค่อยโดนแล้วอ่ะ
พอเลิกคือถ้าพลาดนี่ก็คือพลาดอะ
มันแท็ก มันยิ่งแท็กยิ่งเหนื่อยอ่ะ เดี๋ยวนี้เหรอ
ก่อนจะแตก
เหลี่ยมอีกตัวนึงเหลี่ยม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  ออกเทสเหลี่ยม
ก่อนแตก
ในบ้านตัว
ข้างนอกมีนะ ข้างนอกมีอีกที่นึงนะ
อย่าไปทะเลาะมันพอละ
ไม่ต้องขึ้นไปชาร์จหรอก
ไอ้เชี่ยร่างผีนี่หว่า
ไอ้อีกที่หนึ่งเนี่ย
คนชั่ว เดโวตัวด้านบนกำลังลงมานะ อยู่นี่อยู่นี่
เฮ้ยเป็นไงนะพี่เจมส์เก็บของมันนะ
โลบ้าซ้ำเจนอะ
เฮ้ยเธอเธอกดไว้ มึงอะไรมึงอะไรมึงอะไรมึงไหวหอเปล่าเฮ้ยไอ้เชี่ยอีกนิดเดียว
เจนจะตายแล้วอ่ะ เจนจะตายแล้วอ่ะ
เจมเจมหลัง
เออเจนตายแล้วเอ
อุ้ยเฮ้ย
อ ไม่นะ
เฮ้ยจะหนีไปไหนเฮ้ย แล้วไอ้เฟียโดนอะไรอีกอะ
เวท เอาเมคคิดมาหน่อยพี่เจมส์
อันหนึ่งเล่นแป๊บ
ชุบอยู่
อยากแล้ว แต่เย็นเดอร์กรอบกรอบพี่ชายผมยังไม่แตก
โลบ้าตัวท้ายโลบ้าตัวท้ายทำได้ มีเดโวอ่ะ
เหมือนกันวะไอ้เอ้าโย what's up
เกาะทอง
Yo what's up
พอเหอะเอาจริงๆไม่ละอายบ้างเหรอวะ คือด่าทุกวันอะทุกวันจริงๆนะเว้ยไม่ละอายจริงๆดิ
Yo what's up เฮ้ย
มีเกาะนะเว้ย เก็บเกาะก่อน
โอ้ชุบตรงนี้ด้วยเหรอ
ดาวตัวดาวตัว
ในห้องแม่งแบบ
เขาชุบเขาชุบเขาชุบเธอเธอ
ทีเดียว
cover ไว้เขาชุบ ไอ้เชี่ย cover ไม่ได้ให้ไปยัด
อ๋อ
โอ้ยเชี่ย sorry ไว้ทวิต
เฮ้ยข้างหลังเข้าหลังเข้า
หัวแตกไปเฮีย แต่มันกดยาก่อนในทวิต
นี่นี่ฟาร์มผลฟาร์มอยู่ฟาร์มอยู่ โดนไปทีนึงตรงนี้
ฟ้ากับ
เดี๋ยววันนั้นจะตายฝั่ง
อืมอะไรนะ ขอก่อฟ้า เอาไป
เหลือเลยวันนั้น
ข้างในนั้นปะเนี่ย
ใช่อยู่ด้านใน
เฮ้ยพี่พรุ่งนี้ผมสบายแล้วอะ
ทำไมวะ
อะไรวะหลับ
เข้าโรงเย็นเอ้ยไม่ใช่
โรงเรียนคืออะไรวะ
สวยนะโรงเย็นก็คือคือสำหรับคนตายไง
ไม่รู้จัก
เอ้า เชียแล้วจบแล้วพี่
เป็นคนภาษาอะไรวะไม่รู้จักโรงเย็น
พรุ่งนี้ผม
ไอ้เชี่ยมูเมนต์มันดีมากทวิตเออ
ผมไม่ต้องไปเรียนทั้งสัปดาห์เลยโคตร
zipline ป่ะชีวิตเหยียบนี่ถึงเลยป่ะ
อุ้ย เอาเลยเอาเลย
รอ
เฮ้ย
เดี๋ยวดูให้
กันเดี๋ยวกูไลฟ์
รับทราบ ถ้ามึงไม่ไหวมึงก็ drop นะเว้ย
สองตัวสองตัวนะสองตัวนะ
ตรงตรงไหนตรงตรงไหนก็ได้เพราะว่าเราเราได้ละ
กรอบม่วงจะแตกตัวหนึ่งกรอบม่วงจะแตกตัวหนึ่ง เจนโดนอีกตัวป่ะ มีตัวหนึ่งช้าเจน
โอ้ยเหี้ย
โอเค
เกือบเป็นแฮกเกอร์แล้วไง
เรานักปีเอ้า มันไปนู่นเหรอ
ไม่ไม่อีกตีหนึ่งเอาเลยเอาเลยทำได้อยู่แล้ว
แล้วที่นั้น
ตัวนั้นตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
ตรงนี้แล้วตรงนี้อยู่ไหนอะ
ตัวนี้สองตัว
ก่อแตกทวิตก่อแตกทวิตไอ้ที่สุดท้าย
ไอ้ชี้ยกูเพิ่งเห็น
<laughs>
ตัวนี้สองตัวนะแล้วก็ตัวที่ยิงเจนก็เป็นออกเทนอีกตัวหนึ่ง
ใช่ใช่ ฮะมันไม่ยิงกันได้ไงวะ ไอ้เชี่ยมันเดินไปลายเดียวกันนั่นน่ะ
มัน มันยังไม่เจอเปล่า
มัน drop หรือเปล่าออกเทนตัวที่ยิงเจนอะ
อย่ากอดทอง
ต้องเข้าวงนะเว้ย
เส้นกอดทอง
นั่นไงมาเจอกันแล้วมาเจอกันแล้ว
เฮ้ย ออกเทนเกาะม่วงไอ้เชี่ย
มันเปลี่ยนก่อนแล้ว
สวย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 เธอสวย
ไอ้เชี่ยคอร์ตี้ทวิตออกเทนอีกก็อีกตัวหนึ่ง
เอาซ้ำให้แล้วเพื่อน
ขึ้นเลยขึ้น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  วงวงวง
ไอ้ทวิตหลังเข้าทวิต
ระวังหลัง นัดเดียว สวย
easy ทวิตมึง
เธอ reload อาร์ เก้า เธอ reload อาร์ เก้า
มึงเก่งกว่ามันสวย
ที่ท้ายอยู่บนหัวเธอนั่นแหละมันฮิวอยู่
เดี๋ยวรอเข้าพร้อมกัน
ไม่หลังอีกหลังอีก
ตอนนี้ตอนนี้ เดี๋ยวขวามึงก็มี
ไอ้ทวิตกูกดยาแป๊บ
นัดเดียวนัดเดียวโลบ้านัดเดียว
โลบ้าก่อแตกโอ้ว้าว hello what's up man no yo ก่อแตกทวิต
ว่ามึงยิงอ่ะ
ไอ้เหี้ยมึงต้องยิงเพื่อน
โลบ้าเธอฮิว
เออดูตัวบ้าง
ไอ้เหี้ยกูมันไม่ได้เหลือตัวเดียวไอ้เหี้ย
โลบ้ากอดทองนะเว้ย
เฮ้ย เฮ้ยมึงเนียนเปล่าเฮ้ยมึงอะไรของมึงอ่ะเฮ้ย
ยิงได้ยิงได้เออทวิตเอา สวยน็อกทอง
ไอ้เชี่ยคือ ไอ้เชี่ยจะบอกว่าพวกมันเอ๋อก็ไอ้เชี่ยก็ไม่ได้เลยแต่คือแบบไอ้เชี่ยกูเห็น
ไม่รู้ครับผมปล่อยให้แล้วครับ
อย่าอย่าอย่าไว้ใจไอเจมมากเพราะเดี๋ยวไอเจมันน็อก
ตั้งแต่ออกเทนอะ
วัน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 
ตั้งแต่ออกเทนที่มันยืนนิ่งๆอ่ะไอ้เชี่ย
มันยิงแม็กหนึ่งอะ ยังไม่ลงเลย
อืมไอ้บัตรฮาวอ่ะ ไม่โดนหัว
เขาหมายถึงออกเทนที่ยืนนิ่งๆอะ
เฮ้ยแม็กยังล่วงเลย